สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้หนุ่ยก็มารีโนเวทบ้านใหม่ เนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ย มีน้องๆเพื่อนๆนะครับ ได้บอกว่า เออ สาเหตุที่เต่าโตช้า น่าจะเป็นจากสถานที่การเลี้ยงของหนุ่ยนี่แหละครับ หนุ่ยก็เลยปรับปรุงใหม่เลย ให้ใหญ่กว่าเดิม เพราะว่าแบบตอนแรกอยากเลี้ยงนอกบ้านเหมือนเต่าญี่ปุ่นนะ ตามที่หนุ่ยได้ทดลองเลี้ยงเต่ามานะครับ เลี้ยงนอกบ้านแข็งแรงที่สุดละ แต่ว่าสาเหตุที่เอาเต่าบกไปข้างนอกไม่ได้ เพราะหนูบ้านนั่นเองครับ ทุกคน แท้หัวหลุดแน่ๆ ดูน้องดิ บ้องแบวขนาดนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดบ้านให้น้องต่อ หน่วยก็มีต้นไม้นะ หน่วยก็ปลูกไว้แล้วก็จะมา อันนี้ก็ทำเป็นแบบใช้รังธรรมดาไปก่อนละกัน เดี๋ยวเราค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆนะ เพราะมันเป็นแบบฉุกเฉินตอนนี้ ก็ทำทำไปก่อนแล้วเดี๋ยว เราไปหาดูแผ่นไม้อะไรดีๆ แล้วก็หรืออาจจะไปหาไม้อัดมาแบบเป็นรั้วบ้านของน้องนะครับ เดี๋ยววางๆไปก่อน จัดไปด้วยดูไปด้วยเอายังไงดี ดูสำรวจบ้าน แต่ช่วงที่ผ่านมาภายใน สองสาม เดือนนี้น้องเขาก็โตขึ้นเยอะแล้วนะครับทุกคนนี่ต้นไม้ที่ปลูกทั้งหมดเลย เราจะมาเรียงๆดูก่อนว่าจะอะไรไว้ตรงไหนนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เมื่อกี้ก็ลองจัดดูแล้ว แล้วเราลืมไปเลยว่า มีน้องกบที่เขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เอ๊ะเอียงเอียง แต่เราก็ยัดกระดาษไปข้างล่างละตรงน้องกบ นี่นะครับน้องกบคือจะเล่าว่าตอนแรกใส่อ่างใช่ไหมที่สลับกับปลาปักเป้า น้องก็โดดหายไปสองตัวนะครับ เราประมาท เรานึกว่าเขาเป็นกบน้ำก็จะอยู่แต่ในน้ำไง หาไม่เจอเลยแหละ น้องๆดูไว้นะ เราต้องศึกษาดีๆ อย่าทำแบบพี่แล้วกัน พี่ก็ศึกษาไม่ดีพอ ก็เอากบมาอยู่เป็นเพื่อนเต่าก่อนละกัน ไว้เดี๋ยวดูๆ เผื่ออาจจะมีเต่าบกอีกสักตัวหนึ่งตัวเล็กๆมา เพราะตอนนี้เราก็มีความพร้อมมากขึ้นในการเลี้ยงนะครับ หรืออาจจะเลี้ยงตัวเดียวดี พอน้องเขาก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าหนุ่ยน่าไม่แน่ใจว่าจะซื้อเพิ่มดีไหม เดี๋ยวดูก่อน เอาเก้าอี้มาวางอีกตัวดีกว่า เพราะว่าน้องจะได้มีพื้นที่ในการแอบในการหลบด้วย แล้วก็เดินได้ทั่วๆมากขึ้น เพราะต้นไม้จะได้ไม่เกะกะ แล้วต้นไม้จะได้ไปใกล้แสงไฟมากขึ้นด้วยนะครับ เขาจะได้เจริญเติบโตได้ พอได้ย้ายไฟมาตรงนี้ละ มันก็จะชัดมากขึ้นนะครับ อืม เดี๋ยวเราก็จะเอาหลอดไฟ ยู วี เอ ยู วี มาหนีบตรงนี้นะ หลอดไฟ ยู วี เอ ยู วี บี เมื่อกี้พูดรัวไปหน่อย มาหนีบไว้ จะได้เปิดให้น้องด้วย นอนสบายใจเลย บ้านกว้าง ฮัลโหล ว่าไงโคตัส ชอบไหม มีเพื่อนด้วย เมื่อก่อนมีเต่าดาวอินเดียนะครับ ที่หนุ่ยรับมาเพราะว่ามาหลงทางมาแล้วเพื่อนเก็บมาฝากไว้ แต่พอหนุ่ยเห็นคนที่เขามีความพร้อมมากกว่าในการเลี้ยง เพราะหนุ่ยอยู่ห้องไม่ใหญ่มากนะครับ ก็เลยให้เขาไปรับเลี้ยงแทน เพราะพี่เขามีความพร้อมมากกว่า ส่วนหนุ่ยก็ค่อยๆดูน้อง เพราะน้องตัวเล็กหนุ่ยก็เลี้ยงได้สบายนะตัวเดียว ถึงตัวใหญ่กว่านี้ก็อยู่ได้ เพราะเรามีหลอดไฟพร้อมนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย